แจ้งเรื่องรถเอาไม่ใช่กุญแจรถไม่ได้คืน จากคนขับรถ พกมาเยอะเพราะว่าบางทีเราไม่ขายครับเล่นอย่างเดียว
เราเคยโดนจับมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ตั้งแต่อายุ1 ขวบถึง30 ปี
ไม่เคยโดนจับ
ไม่มีตำรวจสภ.ไหนกล้าจับกู
เป่าชี้สวยๆนะจ้า
นะ ยืนเลยสอง
อ่า
มายืนดีฝ่า ถ้าไม่ยืนแล้วไม่รู้จักกู
อ๋อถ้าไม่ยืน
โอเคโอเคโอเค
ตำรวจนะคะอาชี้นิดนึงลูกต้องมีท่านี้ด้วยเหรอ
โอ้โอ้
นี่ทำอะไรเนี่ย
โอ้
นี่ไง
ท่าชี้เหรอลูกเอามาจากของหนูนะ แล้วเวลาผสมคือเอายาไอซ์เนี่ยผสมยังไงเหรอ
อะไรนะครับ
เอายาไอซ์ไปผสมยังไงครับ
เอาแล้วเรื่องหนูไปไหนวะ
ส่วนอันนี้ทั้งหมดเนี่ยมาจากถุงอันนี้ใช่ป่ะนินเอา มาจากอันนี้ถูกไหมครับอันนี้มาจากส่วนนี้นะ
ใช่
อันนี้มาจากกระเป๋านะเงินเนี่ยเอามาจากกระเป๋านะ
เอาดูที่เราจะขี้ค่ะพี่
ที่ด้วยรอรวยลูก
ของเรานะ
เข็มแล้วก็ฉีดได้ขอดูแขนได้ไหม
ดูแขนหน่อยดิดูอย่างนี้เลยครับดูดิ
มันฉีดตรงไหนอ่ะเดี๋ยวดูเอานักข่าวดู
อ่ะดู ดูแล้วรายงานพ่อกูด้วย
โอ้อันนี้คือร่องรอยการฉีดใช่ไหมลูก
ใช่อ่ะถ่ายด้วย
ก็คือใช้สลิงเนี่ยที่ผสมยาไอซ์ผสมน้ำเกลือ
เฮ้ยอันนี้เก็บแล้วกัน
โอเคแล้วก็ฉีดเข้าไปที่แขนวันหนึ่งต้องฉีดประมาณกี่ครั้งครับ5 ครั้ง
ใช่มันถึงจะถึง
ก่อนจะมาถึงตำรวจเนี่ยเรามาพบตำรวจวันเนี้ยประมาณ
อารมณ์มันจะได้
3:20 เราฉีดมาประมาณกี่โมง
วันนี้นอนนะ
วันนี้นอน
วันนี้นอนประมาณเมื่อคืนนี้
คือยังไงมัน นอนคือมันน็อกเหรอ
ไม่ได้น็อกหรอกเราต้องมีการพักผ่อนสิ
อ๋อ
ไม่นั้นเราจะทำต่อไม่ได้
จริงเหรอ
ได้
นะ
ตำรวจ หยุดพันเอ๊ะ
ครับ
นัด